มาถึงเรื่องของกัญชาซึ่งมีหลายแง่มุมให้ติดตามได้ทุกวัน
ค่ะ
ล่าสุดกรุงเทพมหานครนะครับเตรียมที่จะออกประกาศแนวปฏิบัติข้อควรระวังเรื่องของกัญชาในสถานศึกษาขณะที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับเตรียมออกประกาศควบคุมกัญชาสองฉบับส่วนระหว่างคุณอนุทิน
อืม
กับคุณชัชชาติที่ออกมาแถลงข่าวเรื่องมีคนเสพกัญชาแล้วเสียชีวิตเมื่อวานนี้เขาบอกว่ามีการโทรหารือคุยคุยกันเข้าใจแล้วนะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
ค่ะ
ลงนามในประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องกัญชาสมุนไพรควบคุมตามข้อห่วงใยของประชาชนส่วนร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งข้อกังวลต่างๆกระทรวงสาธารณสุขจะรวบรวมเพื่อให้กรรมาธิการพิจารณาส่วนกรณีที่กรุงเทพมหานครพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายจากการเสพกัญชานั้นคุณอนุทินระบุว่าได้โทรศัพท์คุยกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อคืนแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าท่านเองกับท่านชัชชาติก็รุ่นเดียวกันล่าสุดผู้ว่าชัชชาติก็ออกมาแถลงข่าวแล้วว่าไม่ได้เสียชีวิตจากการเสพกัญชาเกินขนาด แต่ต้องไปดูว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคือสาเหตุอะไรนะครับขณะที่ท่านผู้ว่าชัชชาติก็ยอมรับว่าได้คุยกับท่านรองนายกอนุทินแล้วกรณีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายจากกัญชาน่ะซึ่งที่บอกไปอาจเกิดความเข้าใจผิดก็ต้องขอโทษท่านยืนยันไม่มีเรื่องทางการเมืองครับ
ได้คุยกับยกหูคุยกับอาจารย์เคลียร์เรื่อง
ใช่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 
ประเด็นเมื่อวานแล้ว แล้วเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ไม่มีอะไรก็บอกว่าขอโทษถ้าเกิดเข้าใจผิดกันไม่มีอะไรเราไม่ได้มีประเด็นการเมืองอะไรเออเดี๋ยวจะไปดูให้ว่าสุดท้ายเสียชีวิตเพราะอะไรแถลงตามข้อเท็จจริงแต่ถ้าเกิดเข้าใจผิดก็ต้องขอโทษท่านด้วย อะไรเงี้ย โอเคไม่มีอะไร
ประสานให้ได้คุยโทรศัพท์ฮัลโหลฮัลโหลเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้มีการทำความเข้าใจกัน นะวันนี้ก็ท่านก็เห็นท่านผู้ว่ากทมก็ สปิริตดีใช่ไหมท่านท่านก็มีข่าวออกมาว่าเอ่ออะไรอ่ะ ไม่ได้ตายจากการเสพกัญชาผมโทรศัพท์คุยค่ะคุยคุยเคยคุยท่านชัชชาติผมกับท่านรุ่นเดียวกันนะ อ่ารหัสสองเจ็ด เพียงแต่ท่านเรียนเก่ง
นางสาวทวิดากมลเวชครับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่ากรุงเทพมหานครเตรียมออกประกาศแนวทางเฝ้าระวังกัญชาในสถานศึกษาโดยให้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครมีสิทธิตรวจตราและขอทราบประเภทอาหารขนมหรือสิ่งใดๆ ก็ตามที่มีกัญชาเจือปนเข้าสู่โรงเรียนได้ โดยจะทำแนวทางข้อควรระวังส่งไปให้ผู้อำนวยการโรงเรียนคุณครูศูนย์บริการสาธารณสุขพยาบาลอนามัยเครือข่ายเฝ้าระวังและสำนักงานเขตให้เป็นชุดข้อมูลเดียวกันถึงแนวทางในการปฏิบัติครับขณะที่มหาวิทยาลัยมหิดลออกแถลงการแนะนำการใช้กัญชาแปดข้อคือ หนึ่ง นะฮะไม่ใช้กัญชาในหญิงตั้งครรภ์ที่ผมเคยนำเรียนนะครับห้ามเด็ดขาดนะหญิงตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ ช่อดอกนะครับไม่ให้ใช้ผสมอาหารผมเอาแต่หัวข้อที่สำคัญสำคัญนะฮะแล้วก็ กัญชาเนี่ยห้ามใช้เพื่อการสันทนาการที่เขาปลดล็อกปลดล็อกเพื่อการแพทย์ขีดเส้นใต้สักสิบแปดเส้นว่าทางการแพทย์นะไม่ใช่เพื่อการสันทนาการนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผู้มีโรคประจำตัวถ้าท่านจะใช้นะท่านปรึกษาหมอก่อนถ้าท่านจะใช้กัญชานะครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากมีการปลดล็อกกัญชาออกจากพืชเสพติดเนี่ยกระแสแรงมีประเด็นมาไม่หยุดเลยนะคะ
อ่า อืม ครับ